สวัสดีครับพี่น้องว่าเป็นอีสานครับมื้อนี้ครับสิพาพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนครับมากินขนมจีนน้ำยาป่าพี่น้อง นี่ครับกินผู้เดียวแซ่บๆนี่แหละครับพี่น้องนี่ มาเบิ่งผักครับพี่น้อง เพียพี่น้องผัก จึงมีหยังแหน่มีบักเขือมีผักไทรผัก อีตู่ผักเกษตร ผักชีพี่น้องผักชีลาวเรา พี่พี่น้องมาทางพี่บัดนี้ สารพัดผักพี่น้องเอ้ยชะอมก็มี ผักเกษตร ดอกข่า บักเขือพี่ล่ะครับมีทุกอย่าง แล้วเพิ่มเติมนิดนึงพี่น้องนี่ของแซ่บ พี่ครับดักแด้ดักแด้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเบิ่งไข่หลายคักพี่น้อง มาบัดนี้มากินนำบ่าวเป้เด้อพี่ พู้นเบิ่งไข่ดักแด้ มาครับพี่น้องมากินนำบ่าวเป้ครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับบ่าวเป้ลุยอีสานครับมื้อนี้สิพาพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนครับมากินขนมจีน เนี่ยครับขนมจีนแซ่บๆหัวปลาทูเป็นตาแซ่บนี่น้ำยาป่าพี่น้อง ได้เวลาแล้วเฮามากินกันเลยพี่น้อง กินบ่มาเด้อ กินแบบใส่มือพี่น้องกินแบบสมัยเก่าเฮาเลยนี่มันแซ่บหลายนี่พี่น้อง กินบ่ เอา พี่มากิน ปาดผักไหมพี่น้องขออนุญาตใส่ผักพี่น้องนี่ใส่ผัก นี่ใส่ผักก่อนนี่ผักเกษตรก็มี บักเขือก็มีพี่น้องนี่ โอ้ย กัดเลยนี่ คุยให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่พี่น้องเบิ่ง อืม อืม ครับ ผักแพรว ผักแพรวพี่น้อง กินแบบใส่มือเปิบเลยพี่น้อง ผัก คุย อืม อืม ดักแด้ แซ่บเป็นตาหน่าย หานิ้ว หานิ้วกินเลยพี่น้องบ่ใส่ช้อน กินแบบนี้แหละมันจะได้อรรถรสพี่น้อง อืม ผัก อันนี้พี่น้อง อันนี้ผักขา ห้าวกระย่านน้ำ ห้าวมันเลยอ่ะอืม อืม ขึ้น ขึ้นขนมจีนลงไปครับ อืม ผักเกษตร ยอดผักเกษตรอ่อนๆพี่น้อง เสิร์ฟลงไป อืม อืม โอเคของแซ่บ พี่น้องจ๋า อืม ครับ เติมเสร็จลงไป ครับ ข้าวหอม กินทั้งหอมทั้งแซ่บพี่น้อง อืม ซาว ซาวให้มันเข้ากัน แล้วแดกห้วย แล้วแดกห้วยน้ำพี่น้อง แม่นบัดนี้ พี่น้องจ๋า นี่ครับ ดอกเขาเอิ้นดอกอิหยังน้อ มันกินได้ไหมพี่น้อง มันกินได้เด้อพี่น้อง <laughs> อืม ดอกอัญชัน หน้าบ้าน สมุนไพรหลาย มีประโยชน์ เฮ้พี่น้อง สมุนไพร กินกับผักอีเป็นขนมจีน อืม อยากยัง ไอ้ตัว อืม เขีย มาไปช่วยกินยังไงเนาะ อืม อันชัน อ้างพี่อ้างน้องทุกผู้ทุกคน
แล้วก็กิน
พี่น้อง
กินกับหยัง เออ กินกับหยัง
มาจากน้ำบาเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ